กองทัพบกชี้แจงเหตุ ชาวกัมพูชา รื้อลวดหนามบริเวณบ้านหนองหญ้าแก้ว อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วยันอยู่ในเขตอธิปไตยไทยชัดเจนย้ำการกระทำของกัมพูชาถือ เป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงทหารเพิกเฉยไม่เข้าห้ามปรามทั้งยังบิดเบือนข้อมูล กองทัพบกรายงานว่า เมื่อวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที กองทัพบกได้รับรายงานจากกองกำลังบูรพากรณีเกิดเหตุการณ์ชาวบ้านกัมพูชา ได้แสดงความไม่พอใจ และรื้อลวดหนามบางส่วนบริเวณบ้านหนองหญ้าแก้ว อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว โดยแจ้งว่าทหารไทยกำลังล้อมลวดหนามเพิ่มเติมจากแนวเดิมที่มีอยู่แล้วซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวพบว่าทหารกัมพูชาอยู่ในพื้นที่เกิดเหตุด้วย ภายหลังเกิดเหตุกองกำลังบูรพา จึงได้จัดกำลังเข้าตรวจสอบพร้อมประสานไปยังหน่วยทหารกัมพูชาที่ควบคุมพื้นที่ ให้เข้าชี้แจงชาวกัมพูชาให้หยุดการกระทำดังกล่าว จนสถานการณ์คลี่คลายเข้าสู่สภาวะปกติ ต่อกรณีดังกล่าวพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกได้ชี้แจงว่าข้อเท็จจริงคือ บริเวณแนวลวดหนามป้องกันตนเองดังกล่าวนั้นอยู่ในพื้นที่อธิปไตยไทยอย่างชัดเจนแม้ว่า ปัจจุบันเหตุการณ์คลี่คลาย และกลับสู่ภาวะปกติแล้ว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมองว่าเข้าข่ายการละเมิดต่อข้อตกลงหยุดยิงที่ฝ่ายกัมพูชา มีการกระทำที่แสดงออกถึงการยั่วยุฝ่ายไทย โดยการใช้ประชาชนมาแสดงออก โดยที่ฝ่ายทหารกัมพูชาเพิกเฉยไม่ได้พยายามที่จะดำเนินการห้ามปรามใดๆอีก ทั้งมีความพยายามสร้างกระแสบิดเบือนข้อมูลว่าพื้นที่บริเวณดังกล่าว เป็นพื้นที่อ้างสิทธิ์ทั้งที่จริงแล้วเป็นพื้นที่ในเขต อธิปไตยไทยชัดเจน ซึ่งฝ่ายไทยจะได้รวบรวมหลักฐานประท้วงผ่านกลไกสากลต่างๆ เพื่อให้ทราบถึงการกระทำที่ขัดต่อข้อตกลงที่มีระหว่างกันของฝ่ายกัมพูชาต่อไป